ฮัลโหลกุ้ย
ฮัลโหลแม่ วันนี้ที่ร้านอะลูกค้าเยอะมากเลยแม่ ผมว่าผมกับหยงเนี่ยน่าจะกลับไปไม่ทันแล้วครับแม่
น้องน้องน้องตามเขาหน่อย
อ๋อครับครับครับ เออแม่ เสื้อกันหนาวที่ผมส่งไปอะไม่ได้รับแล้วใช่ไหมครับ
ได้รับแล้วลูก
กุ้ยรีบเก็บสิเดี๋ยวลูกค้าที่จองไว้จะมานะ
เออแม่ผมยุ่งอยู่อะแค่นี้ก่อนนะครับแม่
ฮัลโหล หยงเหรอลูก
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ วันเกิดแม่ปีนี้ผมคงไปไม่ได้แล้วนะครับแม่ ให้พี่ฟูกับพี่กุ้ยไปก็พอแล้วนะครับ แม่ก็ กินเยอะๆนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ไอ้ยงมากินเร็วๆสิ เดี๋ยวข้าวก็เย็นหมดหรอก
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่ เดี๋ยวไว้วันหยุดของผม ผมจะกลับไปหาแม่นะครับ
ไม่เป็นไรลูก ลูกอย่าลืม
มามามาต่อต่อต่อ
ยุ่ง ยุ่งกันหมดทุกคนเลย อ้อย
ฮัลโหลแม่ แม่อย่าลืมกินยาบำรุงสุขภาพที่หนูส่งไปให้นะคะ
จ้า แม่กินทุกวันเลยลูก แล้ววันนี้ ลูกกับฟู่จะกลับมา
แม่ วันนี้อ่ะหนูยุ่งมากเลย ยังเคลียร์งานที่บริษัทไม่เสร็จ แม่กินกับน้องๆไปก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่
ยุ่งกันหมดทุกคนเลยนะ
ไม่ ทำไมถึงจะไม่กลับไปวันเกิดแม่แล้วล่ะ
พอดีคุณหงเขาโทรมา ตกลงจะเซ็นสัญญาร่วมกับเราแล้ว เราต้องรีบไปวันนี้เลยนะ
แม่ครับ พวกเรากลับมาแล้วครับ
ลูก กลับกันมาแล้วเหรอลูกไหนบอกว่ายุ่งๆทุกคนไงลูก
แม่ครับผมกลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวครับลูก เดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อนเอง
ครับ
เอานะลูกนะ
มึงดูดิตอนเด็กๆอ่ะกูน่ารักมากเลยนะเว้ย
ไหนดูสิ เฮ้ยพวกมึง วันนี้กูมีธุระด่วนว่ะกูขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวไว้นัดกันวันหลังแล้วกัน
อะไรวะ อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
กินไปกินลูก กินเยอะๆนะคะ ของลูกอันนี้ของลูกรีบกินนะของที่ลูกชอบกินเลยเนี่ย
ไม่กินเลยครับผมยังไม่หิว
กินเลยลูกแม่ไม่ชอบกิน
ไว้ผมโตขึ้นผมจะซื้อของอร่อยๆให้แม่กินเยอะๆเลยนะครับ
โอเคครับ น้องกันกินอีกนะ
เป็นอะไรไปล่ะนะ
น้อย ตอนเด็กๆฐานะที่บ้านเรายากจน แม่มีอะไรดีๆแม่ก็ไม่ยอมกิน เก็บไว้ให้พวกเรา ถึงแม้แม่จะเหนื่อย และลำบากแค่ไหน แม่ก็ยอม เพื่อให้พวกเรา ได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่พอเราโตขึ้น พวกเรากลับไม่มีเวลาให้กับท่านเลย ชีวิตคนเรา มันก็เหมือนกันลบเลข เจอกันครั้งหนึ่ง การที่ได้เจอกันอีก ก็น้อยไปครั้งหนึ่ง ครบรอบวันเกิดปีหนึ่ง เวลาที่เหลือ ก็น้อยไปปีหนึ่ง เราแค่คิดว่าการซื้อสิ่งของดีๆให้กับท่าน ท่านก็มีความสุขแล้ว แต่เราลืมไป การที่เรามีเวลาให้กับท่าน ท่านถึงจะมีความสุขที่สุด วันนี้ เราจะกลับไปฉลองวันเกิดกับแม่นะ
ไหนบอกว่ากลับมากันไม่ได้ไงลูก
สุขสันต์วันเกิดครับแม่ ผมอ่ะอยากกินกับข้าวฝีมือแม่มาตั้งนานแล้วครับ
นั่นก็กินให้เยอะๆเลยนะลูก
กับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกแล้วค่ะ
กับข้าวในเมืองอ่ะสู้ฝีมือแม่ไม่ได้เลยครับใช่ไหมโยก
ใช่ใช่ ยังไงฝีมือแม่ก็อร่อยที่สุดอยู่แล้วค่ะ
มารีบๆกินเลยเดี๋ยวเราจะได้เป่าเค้กวันเกิดให้แม่กันนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday to you.